แบบชนิดถ้าไม่ได้งัดก็ไม่ม่วนนะนะ โอ้ยงาไม้ก็ได้นะ โอ้ยขอโทษนะคะงาไม้ที่แทงตา อ้วน อึบ ได้ค่อย คุณดอกหนึ่ง ตรงนี้ โอ้แต่แต่คุลุคุลุ คุลุบึบ คุลุสิน เอาเต้นดองมาหนึ่ง อึบ สองดอก สองดอกหนึ่ง อุ้ยสามดอก อึบ โอ้ยแขนก็สั่น นิ้วก็สั่นว่ามันตีนกบ เดก็บ่ฮอดเบ่งอัดอัดเจ้อ เสร็จละเห็นดอกหนึ่งแวบแวบ อยู่ทางใด โอ้นั่นดิ โอ้นี่ดีโอ้นี่ดี เก็บเห็ดให้นะ น้องสาวละ ไปแจกหมู่อยู่หม้องเฮ็ดงาน โอ้พูนดอกหนึ่งเห็นละ คุณแม่ขา งัดยากอยู่ แฮ่งม่วนตอนงัดนี่แหละแม่ขา ลูกก็เลยอยากงัดให้เบิ่ง เพราะว่า ถ้าบ่งัดมันก็บ่ม่วนเนาะ ลูกก็เลยเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งคือกัน แบบชนิดถ้าไม่ได้งัดก็ไม่ม่วนนะนะ โอ้ยงามไม่ก็ได้นะ โอ้ยขอโทษนะคะงามไม่ที่แทงตา อ้วน อึบ ได้ค่อย คุณดอกหนึ่ง ตรงนี้ โอ้แต่แต่คุลุคุลุ คุลุบึบ คุลุสิน ฮัดแม่พญายทางไหน ตะลิตนเจ้าแท้ ที่ให้เอาเจ้า นี่ค่ะ โอ้ขอโทษค่ะ อุ้ย มาแล้ว ดอกน้อยนะ คูเดียวนี่ เคืองตาแล้วค่ะ อึบ เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวสิตัดขาใส่กันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาตัดขากัน เห็ดก่อน เพราะว่ายายตาเห็นฝรั่งอย่างงอกๆอยู่ส้นนั้น โอ้ยเขาเจ้าตัดขาไปฝรั่งล่ะตัดแบบนี้ ขาเห็ด ความสวยความขาวความยาว เพิ่นอยากกินเห็ดเกาลักค่ะพาเพิ่นไปเก็บเห็ดเกาลัก ยายไปเก็บเห็ดเผิ่งแน่น้ำแน่ว่าซั่น มื้อนี้ก็เลยมาเก็บเห็ดเผิ่งเพราะว่ายายตาบ่มีหม้องเก็บคือเว้าให้ฟังล่ะค่ะ เพราะว่า คันมีผู้อยากได้ก็จั่งมาเก็บ คันเก็บไป บ่มีหม้องเก็บ ว่ามันสิเก็บเอาแต่ยอดวิวนะคะ เฮาก็ คันมีผู้อยากได้เฮาก็มาเก็บให้ ถ้าไม่มีคนอยากได้เราก็ไม่มา แต่ก็สิเก็บไปให้ซุ้มตกปลานำกันอยู่สิแม่นเที่ยสุดท้ายแล้วล่ะไปตกปลาก็เลย อากาศหนาวแล้วถ้ามันบ่มีก็บ่ได้ไปอีกไปวันเสาร์ เพราะว่า มันติดฝนปัดบ่ออกดอกค่ะ สไตล์เก่าค่ะ ถ้าหนอนก็ตัดจวดโลด จกเห็ดเหมือนเดิมจ้า จกจกงัดงัด เออ หอย อืม จุดจี้จอคำนึง ไม่เป็นไร งามค่ะ ถามว่างามบ่งาม ผู้เพิ่นมักกินเราก็เก็บให้ล่ะ คันผู้ คันเรามาเก็บแบบมีออเดอร์ เราก็เอาต้องอ่อนๆ คันเอาจั่งซี้ไปเพิ่นบ่เอาเด้อค่ะ ให้ฟรีเพิ่นเอาอยู่ แต่ถ้าเก็บตามออเดอร์ต้องเอาสวยๆจ้า อันนี้ ฝรั่ง อันเขาเจ้ามากินดอกใหญ่ๆเนาะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้กินดอกน้อยคือเรา ไปต่อจ้า เอ้า เหยียบอันนี้ อ้อๆ มีหยังดังเกาะ ขอโทษค่ะ คมแหงโอ้ดีไม่ใช่ ดีที่ไม่ใช่ อึบ อืม สามนี้ข้าเจ้าก็กินก็เก็บไปให้เพิ่น อึบ อุ้ย ขาเจ้าอยู่ไส โอ้ แล่นหนี ขอโทษค่ะ ขาใหญ่ขายาว ดอกสวยๆก็มา ตุติอีก็ยังมี สวยๆจ้า โอ้ยมือน้อยๆไหม ดอกสวยๆจ้ะ งัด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  เพื่อน โอ้ พี่น้องเบิ่งดูมันสิได้บ่นี่ เบิ่งดู โอ้ยแม่ดอกบ่ได้ขาเจ้าได้บ่ โอ้ย บ่เป็นจะได้แล้วค่ะเอาเล่าไว้นี่อุ้ย เอา หมู่เจ้าก็มา ขึ้นลี่ให้เนาะบ่ให้คนเห็น เอ้ยได้บ่นี่ โอ้ยขึ้นลี่ขึ้นแอ ขึ้นอัพ คนก็บ่เห็น ได้ดอกเดียว มานอนคุลูอยู่ผู้เดียว อึบ ไม่ได้คุลูผู้เดียวนะ ฝรั่งเพิ่นบ่กิน ดอกซ้ำนี่เด้อค่ะ น้อยกว่านี้ก็บ่กิน ตามที่เห็นเขาเจ้าเก็บปะ เขาเจ้ามีแต่เก็บรุ่นนี้ ทำเวลาเหมือนเดิมจ้า เข้าป่าตอนเช้า แต่ว่ามื้อนี้คันน้องป่าสอบแล้วก็สิได้อยู่โดนแหน่ แต่ถ้าสอบไม่เสร็จก็ต้องไปรับคนน้อยเหมือนเดิมจ้ะ โอ้ย อมน้ำแหน่นิดหน่อย นี่อันนี้จังเป็นอมน้ำเยอะ หนอนนิดหน่อย ผ้าเช็ดชั้นดีเลยหญ้านี่หมดนี่ อู้หู ขออนุญาตนะคะ ได้หลายแล้วค่ะ เยอะแล้วจะเต็มตาแล้ว พี่น้องค่ะ อุตุหนึ่งมันจะได้วะ อุ้ย ขาไหม ได้บ่ได้ก็เรียกกินเอาเด้อมุเจ้า มุเจ้ามักดอกใหญ่ไหม มันเห็ดหรือมันต่อเนี่ย ตา พวน โพดโพ โพดโพสำหรับคนชอบดอกใหญ่ พวน โพดโพอีกแล้วจ้า ตัดขาจ้ะ โอ้ลูกข่อยคอหัก ตัดเบื้องน้ำค่ะ เพราะว่าคันมีหนอนเขาบ่แบกไปเนาะค่ะเนาะ แต่เห็ดเฒ่าก็หนักพอแห้งแล้วค่ะ ย่างอ้อมป่าอีก นี่ นี่หนอนหั่น เขาก็ตัดเบิ่งว่าฮอดใส่ อ่อนแล้ว ถือว่าสิเมียบ้านถือว่าน้องปานสิไปเฮ็ดงานถือว่าสิไปส่งเขาเจ้า อันนี้ไม่มีหนอนสวยงาม อันนี้ดอกไม่ได้ยายตาสิไปเฮ็ดแหนม ขออนุญาตตัดแบบนี้เลย ไปต่อจ้า จากเบิ่งแน่พี่น้องค่ะ ฝนตกหำแลนออกจากป่าค่ะ ฝนตกหำแลนออกจากป่าเบิ่งดอกเห็ดตุอุติอิ ตุหลูติลี เบิ่งแน่พี่น้องค่ะ แลนออกมาหารถเท่าใดหังได้เห็ด พี่ถุงหนึ่ง อันนี้เพิ่นเขาเจ้ากินเนาะก็เลยเก็บมาให้เพิ่นคันปกติคันแม่นยายตาไปเก็บยายตาก็บ่เอาดอกเพราะว่า เอามาแล้วมันบ่มีหม้องเก็บมันหนักพี่น้องค่ะฝรั่งเขาเจ้ามากินจั่งซี้เนาะ เต็มถุงบักใหญ่พี่น้องค่ะ อันนี้ก็เต็มตะกร้า โพดโพบักโมบักแตงอีกแล้วจ้า สะอ่อนดอกนี่ไหม ออกมาหารถนี่ เฮ็ดตุอุอยู่ บานสิบ่ได้ได้เซยมานี่ ตรงนี้ ใช่ละค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า โชคดีมีเงินใช้รวยๆสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ